และทรงพระราชสมภพในปีเถาะ แต่แซกโซโฟนเนี่ยวาดยากครับ เครื่องดนตรีที่กระต่ายเป่าจึงออกมาเป็นทรอมโบนแทนฮะ
อ่า
อันนี้พระเทพท่านบอกเลยท่านทรงบอกเลยนะครับ
ง่ายกว่า
ภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ของวงสหายพัฒนาครับ นี่ฮะกระต่ายเป่าทรอมโบนนะครับ
ไงลูก
ส่วนช้าง
ต้องขำยิ้มกับแม่เลยเหรอ
น้อยเป่าทรัมเป็ตเนี่ยหมายถึงสมเด็จพระเทพ
ไงครับ ไงคร
ซึ่งพระองค์ทรงเรียนการเป่าทรัมเป็ตจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
ับ ไงครับรูปหล่อ
ซึ่งทรงดำรงตำแหน่งหัวหน้าวงสหายพัฒนา
คอสหน้าใกล้ๆสิ ไหนดิ
และโปรดการเขียนรูปช้างครับ
ยิ้มให้แม่ดูสิ
จึงทรงวาดภาพนี้เป็นสัญลักษณ์ของพระองค์เอง สมเด็จพระเทพท่านทรงวาดการ์ตู้นทั้งสองภาพนี้เพื่อนำมาเดินเส้นเป็นลายปักบนกระเป๋า
ยิ ม ว่าไงครับ ฮะ
สำหรับใส่แผ่นโน้ตดนตรีซึ่งทรง
อ้ายเดี๋ยวล้มนะลูก ระวังเอียงหัวไป
มีอุตสาหะเย็บกระเป๋าในพระองค์เองเพื่อนำขึ้นทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
หัวโตเดี๋ยวล้มนะลูก อู้อะ
ในโอกาสทรงเจริญพระชนมายุครบ 60 พรรษานะครับ
อ้าอู้
เมื่อ 5 ธันวาคมปี
อู
30 ครับ
้
โอ้โหเกือบ